สวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านครับตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับผมนะครับที่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับเขตมะละหวานติดกับบ้านท่าลิศนะครับ วันนี้เราจะมาอัปเดตน้ำในเขื่อนป่าสักแล้วก็น้ำในเขื่อนต่างๆของไทยนะครับไปรับชมรับฟังกันเลย มาฟังปริมาณน้ำนะครับที่ภาคเหนือเริ่มจากเขื่อนภูมิพล หกสิบเปอร์เซ็นต์ เขื่อนสิริกิติ์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เขื่อนแม่งัด สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ เขื่อนกิวลม แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เขื่อนแม่วง ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เขื่อนกิวคอหมา เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เขื่อนแควน้อย หนึ่งร้อยหนึ่งเปอร์เซ็นต์ และเขื่อนแม่มอก หนึ่งร้อยสามเปอร์เซ็นต์ ครับ มาฟังปริมาณน้ำนะครับที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือเริ่มจากเขื่อนลำปาว หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เขื่อนลำตะคอง หนึ่งร้อยหกเปอร์เซ็นต์ เขื่อนลำพระเพลิง เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เขื่อนน้ำอูน หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ เขื่อนอุบลรัตน์ หนึ่งร้อยสิบหกเปอร์เซ็นต์ เขื่อนสิรินธร เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เขื่อนจุฬาภรณ์ หนึ่งร้อยสองเปอร์เซ็นต์ เขื่อนห้วยหลวง หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ เขื่อนลำนางรอง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เขื่อนมูลบน หนึ่งร้อยสี่เปอร์เซ็นต์ เขื่อนน้ำพุง ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เขื่อนลำแซะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ มาที่ภาคกลางกันบ้างนะครับเริ่มจากเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับน้ำขึ้นมามากนะครับ ตอนนี้น้ำก็เต็มเขื่อนนะครับ และที่เขื่อนก็เปิดให้ท่องเที่ยวแล้วนะครับเข้าไปเที่ยวชมที่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ได้นะครับ เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์น้ำ หนึ่งร้อยหกเปอร์เซ็นต์ ครับเขื่อนกระเสียว หนึ่งร้อยสองเปอร์เซ็นต์ เขื่อนทับสลาหนึ่งร้อยสามเปอร์เซ็นต์ ครับ มาฟังปริมาณน้ำนะครับที่ภาคตะวันตก มีสองเขื่อนนะครับเขื่อนศรีนครินทร์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เขื่อนวชิราลงกรณ์ แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ มาฟังปริมาณน้ำที่ภาคตะวันออกนะครับเขื่อนบางพระ เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เขื่อนหนองปลาไหล หนึ่งร้อยสิบหกเปอร์เซ็นต์ เขื่อนคลองศรียัด หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เขื่อนขุนด่านปราการชน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เขื่อนประแส เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ และเขื่อนนฤบดินทรจินดา หนึ่งร้อยเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ มาฟังปริมาณน้ำที่ภาคใต้นะครับเขื่อนแก่งกระจาน แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เขื่อนปราณบุรี แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ เขื่อนราชประภา เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และเขื่อนบางลาง สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากกรมชลประทานและสถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำองค์การมหาชนครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟังเจ Channel จนจบคลิปนะครับฝากช่องเจด้วยนะครับทำกินทำขายแบบบ้านๆนะครับส่วนน้อยปลูกร้อยอย่างนะครับมีพื้นที่ไม่ถึงหนึ่งไร่แต่ว่าปลูกเป็นร้อยอย่างนะครับกินทุกอย่างที่ปลูกปลูกทุกอย่างที่กินนะครับพื้นที่ประมาณสามงานหลังบ้านนะครับแล้วก็ไปเที่ยวชมบ้านเพื่อนนะครับผมเที่ยวชมแบบบ้านๆนะครับท่องเที่ยวเขื่อนป่าสักนะครับแล้วก็ในเขตจังหวัดลพบุรีจังหวัดใกล้เคียงนะถ้ามีโอกาสก็จะไปเที่ยวกันเนาะแล้วก็โชคดีแล้วกันนะครับคลิปหน้ามาเจอกับเจ Channel ใหม่สวัสดีครับบ๊ายบายครับ สนใจนะครับมาเที่ยวบ้านท่าลิดก็มานี่นะครับ จะมีแพนะครับ อยู่ที่บ้านท่าลิด ใกล้ๆกับเขาพระครับ อยู่ฝั่งบ้านท่าลิดนะครับผม
Kick.
Everybody shake it, baby.